โลกดิจิทัลแบบนี้นะครับ แต่ละวันนี่เราก็จะได้ยินศัพท์แสงใหม่ๆเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวก็มีปัญญาประดิษฐ์ เดี๋ยวก็มี Machine Learning เดี๋ยวก็มี Blockchain Blockchain นี่ผมไปมาหลายงานนะฮะ เหมือนกันหมดเลยคือฟังแล้วเข้าใจยากเหมือนกัน แต่วันนี้ผมมาคุยกับดรนเรนนะครับ ชุติจิรวงศ์ซึ่งท่านเป็น director ของ Deloitte ประเทศไทยครับ Blockchain ตกลงมันคืออะไรระบบปฏิบัติการมันคือก้อนใส่ข้อมูลหรือมันคืออะไรฮะ
ครับถ้าเอาโดยหลักการของ Blockchain เลยนะตัวมันเลยเนี่ยมันคือเทคโนโลยีการจัดการฐานข้อมูลประเภทหนึ่งณปัจจุบันเนี่ยธุรกิจที่ในที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยคุณจะเป็นธุรกิจอะไรคุณก็ต้องมีการจัดการฐานข้อมูล คุณมีซอฟต์แวร์ระบบบัญชี คุณมีซอฟต์แวร์ระบบการบริหารจัดการสต็อก หรือควบคุมการผลิตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยต้องมีเทคโนโลยีการจัดการฐานข้อมูลอยู่ข้างล่างนะครับ Blockchain ก็เป็นเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเองที่มันเกิดขึ้นมาในยุคไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ทีนี้การทำงานของมันมันเหมือนหรือต่างกับวิธีการเก็บแบบเดิมๆยังไง
ครับสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดอันหนึ่งที่ Blockchain เรียกว่ามีความสามารถพิเศษแล้วกัน Blockchain ทั้งหมดจะมี 3 เรื่องนะครับคือชื่อมันเลยบล็อกแล้วก็
อืม
chain
อืม
ปกติแล้วการจัดการฐานข้อมูลซอฟต์แวร์ทั่วๆไปมันจะเก็บเป็นเรียกว่า record เรานึกถึง spreadsheet Excel ที่เราใช้งานทั่วไปนะครับเราก็จะมี
อืมอืม
record 1 2 3 4 5 เช่นผมซื้อสินค้า A มูลค่า 100 บาท นี่ก็ record ที่1ใช่ไหม record ที่2ก็จะเก็บอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
ครับ อืม
ซึ่งระบบการจัดการฐานข้อมูลในอดีตหรือปัจจุบันที่เราใช้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเป็น Blockchain ที่มันทำคือ มันจะไม่เก็บเป็นบรรทัดละ มันเก็บเป็นกล่องเราถึงใช้คำว่าบล็อกนะคือกล่อง
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ย transaction ที่ 2 ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะไม่มาเรียงกันอย่างนี้ มันต่อเป็น chain คือมันมีการเชื่อมโยงกัน นะครับ
เอาก้อนต่างๆมาเชื่อมกัน
ใช่ คือ transaction ที่ 1 ก็จะมาต่อกับธุรกรรมที่2ที่3 4 ต่อกันเป็นลูกโซ่ มันถึงเรียกว่า Blockchain ก็คือโซ่นะครับความปลอดภัยของข้อมูลก็จะสูงขึ้น
ครับ
เพราะว่าการที่ transaction 1 2 3 มาต่อกันเนี่ยมันมีการใส่รหัสอะไรบางอย่างไปด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครพยายามจะไปแก้ไขธุรกรรมที่ 2 หรือที่ 3 หรืออะไรตรงไหนก็แล้วแต่ มันจะกระทบกับธุรกรรมก่อนหน้านี้และหลังจากนี้
อืม
นะครับพูดง่ายๆคือถ้าผมเป็นผู้ร้ายเนี่ยอยากจะไปแก้ข้อมูลสักอันหนึ่งเนี่ย ผมไม่ได้แก้ transaction นี้เท่านั้น ผมต้องไปแก้ที่เหลือรอบๆมันอีกนะที่ 2 ของ Blockchain นะ Distributed Ledger Technology DLT คือการเก็บข้อมูลเนี่ยจะมีการกระจาย
อืม อืม ครับ
พูดง่ายคือมีการกระจาย Copy หรือสำเนาข้อมูลเนี่ยมากกว่า 1 ที่
อืม
นะครับซึ่งโดยปกติเนี่ยการใช้งาน Blockchain ในโลกความเป็นจริงเนี่ยในโลกธุรกิจเนี่ยนะครับมันมีอาจจะมีเป็น 10 หรือเป็น100ก็ได้นะเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณวิทย์พูดมาสักครู่ถูกต้องเลยว่าผมเป็นคนเนี่ยเป็นแฮกเกอร์หรือเป็นคนไม่ดีเนี่ยผมเข้ามาบริษัท
อืม
A ผมแก้ข้อมูล Blockchain ได้แล้วนะครับแต่ผมยังไม่จบผมต้องไปแก้ข้อมูลที่ข้อมูลนี้อยู่ในบริษัท
อืม
B และ C และ D ที่เหลืออยู่ในระบบเครือข่ายของ Blockchain ด้วยเพราะว่าผมแก้ที่ A อย่างเดียวไม่ได้เพราะ B ก็จะมีข้อมูลเดิมถูกไหมฮะ B ก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ตรงกัน
ครับ อืม
ผมต้องไปแก้ทุกคนซึ่งในทางทฤษฎีหรือปฏิบัติมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะไปแก้ข้อมูลแล้วอัปเดตทุกคนที่เหมือนกันหมดในเวลาอันสั้น
อืม ครับ
นะครับมันยากมากมันมีความสามารถอันที่3เนี่ยก็คือการสามารถที่จะแปลงข้อมูลเนี่ยเราสามารถรู้ได้ว่าเป็นในชื่อในกในขอเนี่ยมันแปลงให้ไม่รู้เลยว่าชื่ออะไรนะฮะซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยเขาเรียกว่า hash นะ
อ๋อ
ซึ่ง hash จริงๆแล้วเป็นที่ที่มีมานานแล้วเนี่ยไม่ใช่เพิ่งมี2มันมีมานานแล้วเพียงแต่มาไปใช้ในเรื่องอื่น
ครับ อืมอืม ครับ
ทีนี้ Blockchain ก็เอาจับเรื่อง hash เข้ามา ความหมายตัวอย่างเมื่อสักครู่นะว่าผมเป็นบริษัทซัพพลายเออร์โรงงานในเมืองจีนใช่ไหมมาขอเงินกู้จากแบงก์ A สิ่งที่ถ้าแบงก์ A ใช้ระบบบ Blockchain คืออะไรครับแบงก์ A ก็จะเอาใบ PO เมื่อกี้กับชื่อซัพพลายเออร์คนนี้ใส่เข้าไปในระบบบ Blockchain แล้วเอาข้อมูลนี้แชร์กับแบงก์ B แบงก์ C ที่เหลือได้ก็ทำได้เพราะว่าตอนเขาใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดการ hash data พอ hash ปุ๊บเนี่ยชื่อนายกหรือบริษัท A ปุ๊บมันจะอ่านไม่ออกมันจะเป็นตัวเลข64หลัก
โอ้
นะครับ ซึ่งข้อดีก็คือว่า
เหมือนตั้งรหัสเอาไว้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่ทีนี้ข้อดีมันคือว่ารหัสเนี่ยมันจะมีความเป็นเราเรียกว่า unique คือความเป็นมันเป็นตัวมันเองเท่านั้นเช่นผมแปลจากชื่อคุณวิทย์เนี่ยแปลงเป็น64หลักผมแปลงคุณวิทย์กี่ทีกี่ทีก็จะต้อง64หลักหน้าตาเหมือนกันหมด
ครับ ผมเข้าใจละเออ
ทีนี้ตัวอย่างเมื่อสักครู่ใช่ไหมฮะผมเข้ามาใน Blockchain ปุ๊บพอคนเนี้ยคนที่ไม่ดีเนี่ยมาแบงก์ B จะมากู้บ้างแบงก์ B ก็จะเอาข้อมูลเนี้ยมา hash
อืม
hash ปุ๊บอ้าวมันตรงอยู่ในระบบแล้วเพราะแบงก์ A แชร์มาแล้วก็จะรู้ว่าไอเนี้ยมันมีคนปล่อยกู้ไปแล้ว
โอ
โด้ยที่ผม ไม่ต้องไปบอกว่านี่คือชื่ออะไรคนที่เป็นแบงก์ A
ครับ
มันก็จะไม่ผิดกฎหมายแบงก์ชาติ
อืมอืม
นี่คือความสามารถอีกอันหนึ่งของตัว Blockchain
ครับสมมติว่าผมเป็นนักธุรกิจก็บอกว่าฟังดูมันก็ดีเหมือนกันนะแต่ระบบจัดการฐานข้อมูลเดิม มันก็ดีอยู่แล้วอะ ทำไมผมจะต้องไปลงทุนหรือว่าต้องไปปวดหัวว่าเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ Blockchain
ครับต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีจากการฐานข้อมูลระบบใหม่เวลาบอกลูกค้าเราเนี่ยก็คือว่า Blockchain จะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เทคโนโลยีอื่นใช้ไม่ได้นะครับ
โอ้
สาเหตุเพราะว่ามันยังมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอันที่2
ครับ
Blockchain เนี่ยวันนี้เราจะไปหาคนที่รู้เรื่องแล้วลงวางระบบให้เราได้ดูแลระบบได้หลังจากที่เราใช้งานแล้วเนี่ยจะหายากมากเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเลยว่าต้องมีเฉพาะ use case หรือมีกรณีจริงๆที่มันต้องใช้ Blockchain ก็คือเราเรียกว่าเป็น business to business คือต้องมีการเชื่อมโยงระหว่างธุรกิจหนึ่ง
อืม
ส่งข้อมูลไปอีกธุรกิจหนึ่งนะครับแล้วมีการ
ครับ
synchronize data หรือมีการเชื่อมโยง data real time
อืม
นะครับคือเมื่อมันข้ามบริษัทปุ๊บเนี่ย ระบบการจัดการข้อมูลที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่ตอบโจทย์เรา Blockchain เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับอย่างเช่นว่าเราเป็นโรงงานผลิตและเรามีซัพพลายเออร์ของเราในเครือข่ายเรามี
อืม ครับ
retailer ที่ขายสินค้าเราเนี่ยเราจะมั่นใจว่าสินค้าที่เราไปถึงเนี่ยมันมาจากต้นทางยังไงบ้างเนี่ยตรวจสอบความถูกต้อง
โอ้
นะครับ
อุตสาหกรรมแบบไหนครับที่คิดว่าทั่วโลกเขาตื่นตัวและเขาจำเป็นต้องมีการใช้ Blockchain แล้วครับ
กลุ่มธุรกิจแรกที่จะไปก่อนเลยคือกลุ่มการเงินการธนาคาร
โอ้
เพราะกลุ่มนี้ เราเรียกว่า trade finance คือมีการซื้อขายข้ามประเทศเยอะ
ครับ
ข้อมูลมันต้องป้องกันความผิดพลาดทั้งหลายอย่างเพราะฉะนั้น กรณีของธุรกิจการเงินจะเป็นธุรกิจแรกๆนะครับที่เริ่มใช้
อืมอืม
Blockchain นะครับธุรกิจถัดมาก็เป็นพวกโลจิสติกกับการผลิตนะ
ครับ
เช่นการขนส่งข้ามเรือระหว่างประเทศข้ามมาหลายๆ hub นะหรือโรงงานผลิตเนี่ยเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลหลายๆแหล่งเช่น
อ๋อ โหนี่นึกออก
ผมข้อมูลจากผลิตผมต้องไปกรมศุลใช่ไหมไปเรื่องภาษีสัมภาระอะไรก็ว่าไปเนี่ยมันมีคนเข้ามาอยู่ในระบบของ
ครับ อืมอืมอืม
supply chain เนี่ยเยอะมากนะเราทำไงให้ข้อมูลใช่แล้วทำไงให้ข้อมูลเนี้ยถูกต้องไม่มีใครมาแก้ได้อย่างที่เราพูดเมื่อสักครู่ใช่ไหม
หลาย sector ด้วยนะ อืมอืม อ๋อ
Blockchain ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้ดี
ครับ
นะครับแล้ว Blockchain มีอันนึงที่น่าสนใจมากก็คือว่าใน transaction เนี้ยในธุรกรรมนี้สมมติเรามีข้อมูลทั้งหมด20ประเภท ผมสามารถที่จะเปิดหรือปิดตัวไหนก็ได้
คำว่าผมสามารถมีความหมายว่าเจ้าของข้อมูล
อืม
เข้าไปเปิดหรือปิดประตูให้คนเห็นหรือไม่เห็นข้อมูลตัวเองได้
ใช่ คือเรากำหนดกันไว้ก่อน เช่นสมมติว่าคนที่อยู่ในระบบบ Blockchain ของเรานะสมมติเป็นกรมศุลกากร
อืมอืม
คุณก็จะเห็นข้อมูล5 field สมมติเรามีทั้งหมด20 field คุณเห็น5 field นี้พอ เพราะฉะนั้นอีก15 field ที่เหลือ หน่วยงานนี้ก็จะเห็นเป็น64หลักอ่านไม่ออก แต่เฉพาะที่คุณเกี่ยวข้องคุณจะอ่านออก
คือล็อกและปลดล็อกได้ด้วยตัวเองเจ้าของข้อมูลทำได้
ใช่แล้วก็เหมือนกันพอข้อมูลเนี้มันส่งไปผ่านอีกหน่วยงานหนึ่งหน่วยงานนี้ควรจะเห็น5อีก8 field สมมติเขาเห็น8 field ที่เขาควรจะอ่านได้ แต่ field ที่เหลือเราไม่ควรจะให้เขาเห็น มันก็จะมองไม่เห็น นี่คือสิ่งที่มีเป็นจุดเด่นของ Blockchain
ครับ
นะซึ่งเทคโนโลยีที่ผ่านมาหรือปัจจุบันของการจัดการฐานข้อมูลมันทำไม่ได้
ครับ ทีนี้Deloitte ในฐานะที่เป็นบริษัทที่ปรึกษานะผมเชื่อคงจะมีประสบการณ์กับหลากหลายอุตสาหกรรม บางคนบอกอยากลองใช้เพราะว่าฟังดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับธุรกิจตัวเอง
ครับ
เอาจุดเริ่มต้นเลยครับ
คุณควรจะไปอ่าน case study เยอะก่อนว่าเอ๊ะ
ครับ
อุตสาหกรรมที่คุณอยู่เนี่ยธุรกิจที่คุณอยู่เนี่ยเฮ้ยวันนี้เขาใช้ Blockchain แบบไหนบ้าง เพื่อหาไอเดีย
โอ้
เราเรียก stage นี้ว่า ideation คือการหาข้อมูล
ครับ
ถ้านึกถึงพวก design thinking คือการหาข้อมูลก่อนนะครับว่าเอ๊ะเราน่าจะใช้อะไรนะ
นึกออกละ ครับ
เมื่อเราได้ไอเดียประมาณหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราอาจจะเริ่มลองให้ทีมเทคนิคเรานะครับที่อาจจะมีความเชี่ยวชาญให้เขาไปศึกษาลองสร้างแล้วว่าเป็น pilot หรือตัวจำลองนิดหน่อยขึ้นมานะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็เริ่มทำ เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่อยๆลองนะแต่ถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่รอไม่ได้สมมตินะฮะก็จะมีทางลัดตั้งแต่หนึ่งเราเห็นตอนนี้ถ้าอ่านข่าวในเมืองไทยก็จะมีเรื่องการซื้อบริษัทกันเช่น
ครับ ครับ
ซื้อพวกสตาร์ทอัพซื้ออะไรก็จะเป็นทางลัดสำหรับบริษัทใหญ่ที่จะได้ข้อมูลหรือได้เทคโนโลยีเร็วนะ
โอ้
และนอนบริษัทที่ปรึกษาอย่าง Deloitte หรือที่ไหนก็แล้วเราก็จะมีบริการอยู่แล้วว่าคุณอยากทำ Blockchain แล้วก็มาทำเวิร์กช็อปการสร้างไอเดีย
อืมอืม
พอได้ไอเดียปุ๊บคุณอยากจะทำเป็น pilot project ขึ้นมานะ
อืม
บริษัทที่ปรึกษาอย่างพวกเราก็จะมีเทคโนโลยีที่รองรับให้คุณที่คุณไม่ต้องมานั่งเสียเวลา develop เราก็มีเทคโนโลยีข้างหลังให้นะ
ครับ
เพื่อที่ออกมาเป็น prototype หรือตัวต้นแบบที่คุณก็นี่น่าจะเป็นจริงละ
อืมอืม ครับ
น่าจะเอาเป็น production ได้จริง
อืม
อันนี้คุณก็ค่อยขยับไปเป็น production อีกทีนึงนะมันก็
อืมอืม
บริษัทที่ปรึกษาอย่างเราหรือที่ไหนก็จะมีรองรับเรื่องแบบนี้อยู่
ผมโตมาในยุคมาบุญครองนะเวลาที่บอกว่ามันมีซอฟต์แวร์มันผมจะนึกถึงกล่องกล่องไงไปซื้อมาไอ้ Blockchain นี่คือไงฮะคือมันก็จะมีแพ็กเกจ standard ของมันอยู่
ครับ
แต่ทีนี้แต่ละธุรกิจก็คงจำเป็นต้องมีการ tailor-made ผมเรียกอย่างนี้แล้วกันคือทำให้เหมาะสมกับธุรกิจตัวเอง
ครับ
ตรงที่มันมีการ fine tune หรือทำให้มันสอดรับกับธุรกิจตัวเองตรงนี้Deloitte
ครับ
ก็ไปช่วยตรงไหนบ้างครับ
ใช่จริงๆก่อนแรกเลยครับว่าปกติอย่างที่บอก Blockchain เทคโนโลยียังไม่นิ่งมันตอนนี้มันมีอยู่ 2-3 ค่าย 2-3 เทคโนโลยีที่ยังไม่รวมกันเป็นหนึ่งนะครับ
ครับ อ๋อคือผมคิดมันมีอยู่ระบบเดียวไม่ใช่นะ
มันมีหลายอันเลยครับมันมีหลายอันขึ้นอยู่ว่าทีนี้คนที่เป็นที่ปรึกษาอย่างDeloitteเราก็ต้องดูว่า
ครับ
use case หรือธุรกิจเนี้ย
ครับ
กรณีที่คุณจะไปใช้เนี่ยมันควรจะ
ความจำเพาะของเขาอ๋อ
ใช่แล้วควรจะเหมาะกับเทคโนโลยีแบบไหน
อืม
นะครับเสร็จแล้วเทคโนโลยีตรงนั้นเนี่ยเราก็เอาตรงนี้มาเริ่มของการ implement customize ที่คุณวิทย์พูดเมื่อสักครู่
โอ
เพราะว่า
้
สุดท้าย Blockchain เนี่ยมันจะไม่เหมือนเราซื้อซอฟต์แวร์สมมติซอฟต์แวร์ ERP ซอฟต์แวร์บัญชีมันจะมีซอฟต์แวร์สำเร็จรูป
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ไหมเรา customize นิดเดียวก็จบละ
ครับ
แต่ Blockchain นี่ไม่เป็นอย่างนั้นก็คือว่า ต้องเรียกว่ามารื้อทำกันใหม่ เพียงแต่อาจจะมีกรณีของบริษัทที่ปรึกษาพวกเราเราก็จะมีลักษณะของ template มีลักษณะของ knowledge ที่เรารู้อยู่แล้วว่า
อืม ครับ
use case แบบคุณอาจจะคล้ายกับอีกที่หนึ่งก็เคยไปทำมานะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์
อืม ครับ
เราจะมีโมเดลรูปแบบหนึ่งเนี่ยคุณชอบไหมคุณบอกคุณไม่ชอบคุณอยากจะเติมนะเราก็มาปรับนิดนึงคือไม่ได้เริ่มจากศูนย์แต่ก็ไม่ได้บอกสำเร็จรูปที่แบบเหมือนคุณลงซอฟต์แวร์กด next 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 แล้วก็จบไม่ได้เป็นขนาดนั้น
ครับ อ่า ครับ อืมอืมอืม ครับ ขออีกสักคำถามหนึ่งเวลาคนไทยบอกว่าเรากำลังมีการพัฒนาไปสู่โลกดิจิทัลเราจะใช้เทคโนโลยีต่างๆกันมากมายตอนนี้ผมเอาว่า sector ใหญ่ๆนะเช่นภาครัฐใหญ่ๆก็ดีเอกชนใหญ่ๆเขาเริ่มใช้ Blockchain กันถึงขั้นไหนแล้วครับ
ครับก็เป็นที่ผมว่าเป็นที่น่ายินดีนะครับที่เรามีหน่วยงานรัฐที่ผมเรียกว่าก้าวหน้ามากเนี่ยโดยเฉพาะธนาคารแบงก์ชาติเราเนี่ย
อืม ครับ
ผมเรียกว่าเราล้ำกว่าแม้กระทั่งสิงคโปร์นะฮะเรามีโครงการ
โอ้
NDID คือ National Identification Digital Identification นะครับเรามีโครงการเยอะมากซึ่งหลายอันก็กำลังจะเริ่มเร็วนี้แล้วนะครับคือแล้วก็อีกอันนึงเป็นเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
Letter of Guarantee เนี่ยก็เป็นการรวมของหลายแบงก์ในเมืองไทยนะครับมาเชื่อมข้อมูลกัน
ครับ
คือผมว่าหน่วยงานรัฐแล้วก็หน่วยงานเฉพาะการเงินธนาคารเนี่ยบ้านเราค่อนข้างเริ่มแล้ว
อืมอืม
แล้วก็นี้ก็จะมีหน่วยงานอีกผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่ได้นะก็เป็นบริษัทขนาดใหญ่ที่ทำเรื่องผลิตด้วยขนส่งเขาเริ่มมา Blockchain มาใช้ในเรื่องของการ กับซัพพลายเออร์เขานะครับในการที่ถ้าซัพพลายเออร์ส่งของมาปุ๊บตามเงื่อนไขปั๊บนะฮะตามที่ข้อมูลที่มีอยู่เข้าไป
ครับ
Blockchain ปุ๊บก็สามารถที่จะจ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์ได้อะไรเงี้ยโดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องคนต้องมายุ่งมากนะครับสิ่งเหล่านี้ก็บริษัทในเมืองไทยเริ่มทดลองกันแล้วนะ
ครับ อืม อืม
เพียงแต่ผมว่าโดยรวมก็จริงว่ามันยังไม่ได้มีการใช้งานในระดับวงกว้าง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราในของพวกเราที่เป็นผู้บริโภค consumer ทั่วไปเราถึงอาจจะยังไม่ค่อยเห็น Blockchain มายุ่งอะไรกับเรามากมายนะ
อย่างว่ามันเป็นอยู่หลังบ้านนะฮะ
ใช่ด้วยส่วนหนึ่งครับ
ครับ
แล้วมันก็ยังไม่ impact กับคนทั่วไปอย่างพวกเรา มันยังอยู่ในโลกของธุรกิจแล้วก็อยู่ในวงจำกัดอยู่
อืม นะครับขอบคุณดรมากนะครับขอบคุณมากครับดรครับ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ฟังแล้วอาจจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนค่อนข้างยากท่านต้องการความเข้าใจแบบง่ายๆวันนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วว่าเขาคืออะไรและเขาใช้อย่างไรและนี่ก็คือ Blockchain สำหรับวันนี้ครับ